และอีกเรื่องราวหนึ่งเช่นเดียวกันก็คือน้อง KRATAE
โอ้
KRATAE ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นไวรัลในเรื่องราวของ Thailand Thailand หลายคนก็ห่มสบายแล้วก็ไปตามวัดวาอาราม
เออ
ซึ่งมันดีมาก
เนาะ
และสำคัญกว่านั้นคือตัวเธอก็ภูมิใจซิงเกิลใหม่ทำให้หลายคนน่ะรักเมืองไทย
ห่มสบายใส่กางเกงยีน
เออ
ไวรัลดังเลยนะฮะ ก็จะบอกว่าซิงเกิลที่ว่าก็คือ Bangkok City นี่แหละ
อืม
ก็คือทำให้ชุดไทยดู modern ขึ้นเนาะ อันนี้ต้องชมเธอนะพี่นะ
จ้ะ อืมชม
KT KRATAE นะฮะ วัฒนธรรมไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เสิร์ฟแบบเนี้ยให้ที่เวทีโลกเขาได้เห็นความงามของชุดไทยกันอ่ะเจอเธอถามนิดนึงครับ
เชิญค่ะ
ใช่แบบสบายกับยีน fever มาก ดีใจอ่ะ คือมันเป็นความตั้งใจของเราที่เราแบบอยากให้มันเป็นแบบนี้ แล้วด้วยความที่ชื่อเพลง Bangkok City มันคือความซอฟต์พาวเวอร์มาก ๆ เลยอ่ะ ทั้งวัฒนธรรมอาหารการกินรอยยิ้มความเป็นแบบสยามเมืองยิ้ม พอได้เห็นทุกคนมาเล่นกันอ่ะ มันชื่นใจค่ะ มันดีใจ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตอนเนี้ยคนไทยแล้วอ่ะ มันมีชาวต่างชาติมาเล่นกันเพื่อตกใจมาก ไม่คิดว่านางจะทำ เพราะว่านางก็แบบว่าเออไม่ไม่ได้ค่อยแต่งตัวอะไรที่ดูเป็นเป็นผู้เป็นคนเนาะแบบนี้ไงเฮ้ยเลื่อนมาตอนแรกเลื่อนกลับเลยนะใครวะเฮ้ยอีบอนมันมีเสน่ห์มากเลยอะเดี๋ยวแต่ว่าแต่จะมีทำแบบว่าเป็นสี่ภาคแต่งตัวให้มันแบบให้เห็นความสวยงามของแต่ละภาคด้วย
ที่เห็นเนี่ยมา Three Five Three ของเรานะบาสเกตบอลนะ
โอ้ ครับ
มาโชว์นะ แล้ว
ก่อนที่จะแข่งขันใช่ไหม
ใช่คือดีมากเลย อันนี้อันนี้ขออนุญาตอวยเลย ไม่ไม่ใช่อวย KRATAE อย่างเดียวนะ
ครับ
อวยคนที่มาศิลปินที่มาในรายการ Three Five Three บาสเกตบอล
อ้อ
คือจะบอกว่าในแต่ละ week แต่ทุกวันอาทิตย์อ่ะเขาจะมีโชว์คั่นพี่อาร์ม
ครับ โอ้ใช่
ซึ่งล่าสุดนี่คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือเปิดแมตช์แรก
ใช่
สี่ห้าศิลปินวงใหญ่อ่ะ
ก็ไม่แปลกว่าทำไมบัตรถึงเต็มเร็วมากพี่
ใช่อะคะโอ้โหนี่สุดยอดใครยังไม่ได้ดูไปดูได้แล้วเพราะว่าเธอคนนี้มีความเก่งมีความสวยมีความสุดอยู่ในตัวเองและสำคัญเธอทำให้คนไทยห่มสบายใส่กางเกงยีนเป็นซอฟต์พาวเวอร์
สมบัติชาติอีกคน
จริงๆอันนี้ชอบเอ
<laughs> เจ๋งนะกลายเป็นเทรนด์ได้เลยนะฮะ
อ
สุดยอดครับ
ครับ อืม